พี่เกลน้องมาแล้วพี่เกลพี่เกลพี่เกลสวัสดีค่ะ
พี่เกดเอโมพี่เกดโม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถใครคะพี่เกล
รถแม่จุน
เออตอนนี้เราอยู่บนรถแม่กุ้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องดีไซน์กันนะคะวันนี้พี่เกลลี่กลับกับแม่กุ้งนะคะวันนี้เรามาทำธุระกันเนาะแล้วก็จะรับน้องดีไซน์ที่โรงเรียนด้วยเกลลี่จะเห็นโรงเรียนน้องดีไซน์ครั้งแรกใช่ไหมคะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรับน้องดีไซน์กันเลย นี่ตอนนี้เรากำลังจะรับดีไซน์แล้วนะคะถึงโรงเรียนแล้ว นี่ดีไซน์จะออกมาหรือยัง ตอนนี้เกลลี่ลุ้นมากเลยนะคะ น้องมาหรือยัง
น้องดีไซน์ค่ะปสามทับหนึ่ง
ตอนนี้คุณครูประกาศรายชื่อแล้ว ตอนนี้พี่ใหม่แอบอยู่นะคะกลัวน้องเห็น แอบคุณครูกำลังเดินมาส่งดีไซน์แล้ว ดีไซน์จะเห็นไหมดีไซน์จะเห็นไหมเห็นแม่เกดหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่เห็น
พี่เกลน้องมาแล้วพี่เกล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 
เกดเอโมพี่เกดโม
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ตาแนว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขาลูกระวัง
มาแล้วมาแล้วอ่าดีไซน์สวัสดีค่ะดีไซน์สนุกไหมคะเรียนพิเศษ
สนุก
สนุกนี่นะคะวันนี้พี่เจมมารับด้วย
เซอร์ไพรส์
โอเค นี่นะคะทุกคนตอนนี้ถึงบ้านน้องดีไซน์แล้วนะคะเราก็ไปรับน้องดีไซน์กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
Party Party
นี่ น้องหมา
อันนี้คือเสียงคุยกับ party Party คุยกับแต่ไหมก็ได้ไหม
น้องหมากำลังน่ารักใช่ไหมพี่ใหม่อ่ะปีนค่ะพี่ใหม่ปีนค่ะ <laughs> ป่าเดี๋ยวเกลลี่จะเล่นกับน้องดีไซน์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะวันนี้เราไปทำธุระมากับแม่กุ้งนะคะทุกคน ค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแม่กุ้งแล้วนะคะเรากำลังจะแกะส้มตำหรือตำส้มนั่นเองนะคะ <laughs> กำลังรอดีไซน์กับเกลลี่เล่นด้วยกันนะคะเราก็มาทานอาหารกันก่อนวันนี้ก็มีส้มตำกับไก่ทอดไปเดี๋ยวเราไปเรียกดีไซน์กับน้องเกลลี่กัน
ทานอาหาร
มาค่ะทุกคนเขาอยู่ในห้องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองดู เปิดประตูให้หน่อยค่ะ นี่ทำอะไรกันอยู่
เล่นเกมอยู่
โอ้เล่นเกมเหรอ กินข้าวไหมคะไก่ทอดแม่ซื้อมากินไหมไม่ใช่กินไหม
ก็คิดก็คิดว่าจะชวนกลับบ้าน
ยังถึงล็อกห้องไงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> อ่ะ
ขอกินกันได้ไหม
ได้กินข้าวไหมลูก
ยัง
ดีไซน์กินข้าวไก่ทอดไหมคะ ไปไปกินกัน ไปกินกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ปะ ไก่ทอดข้าวเหนียว นี่ไก่ทอดน่าทานมากนะคะ มานั่งกินกันเลยลูก มา
แม่มือก่อนลูก
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จต้องทำอะไรคะพี่เกล
เล่น
กลับบ้าน <laughs> จะกลับบ้านแล้วนะกินข้าวเสร็จอ่ะ นี่ใส่ไหมมารอใส่ไหมมารอใส่ไหมอยากกิน นี่นะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วพี่ใหม่กำลังจะล้าง ล้างจานนะคะ ทุกคนนี่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เออ และนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปรับน้องดีไซน์ที่โรงเรียนมาใช่ไหมคะทานข้าวเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านของเกลลี่นะคะ
ใช่
วันนี้แม่กุ้งจะไปส่งเราใช่ไหมคะแม่กุ้ง
ใช่ค่
ใช่
เออโอเค
ะ
ซื้อใหม่เหรอ
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย